ตีวอริกบ้านเก้าถึงบ้านสิบสามมาชมกันว่าแก้วจะเก็บสามดาวทุกไม้ได้หรือไม่ตอนนี้แก้วได้เอาแคนเล็กของแก้วนะครับที่มีแต่แก้วเท่านั้นเองครับก็จะมาตีวอริกกันนะครับโดยเราจะตีไปแล้วนะครับนิดหน่อยก็ตีไปได้สามหลังครับเก้าดาวเดี๋ยวเราจะมาโจมตีบ้านเก้ากันนะครับโดยไม่เสียเวลานะครับเราโจมตีเลย สุริชัยนะครับแก้วใช้เป็นเปก้าหมูป่าแล้วก็แม่มดครับเราเข้าไปกัน การเล่นนะครับก็จะไม่ยากเลยนะครับเราจะเข้าฝั่งที่มีทางฝั่งของ King Queen ครับก็จะเป็นด้านล่างนั่นเองแต่ว่าบ้านหลังนี้นะครับที่เราเจอเนี่ยจะไม่มีฐานเฝ้าแคนครับเขาไม่ได้ใส่ไว้เดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน โดยก็นี่เลยนะครับเราใช้กระโดดลงไปก่อนหนึ่งขวดเลยนะครับแล้วปล่อยเปก้าลงไปสามตัวนะครับปล่อย King Queen ฐานแคนลงไปนะครับปล่อยแม่มดลงไปเลย แล้วก็ใช้กระโดดนะครับลงไปเพิ่มด้านใน ปล่อยยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลยนะครับก็จะเข้าไปด้านในกัน แล้วก็คิงจะเข้าไปนะครับควีนจะเข้าไป แล้วก็สามารถที่จะใช้มาริทูดาได้เลย มาริทูดาก็จะทำให้ทางฝั่งของคิง บ้าคลั่งขึ้นนั่นเองและพอเราเข้าไปนะครับเราจะทำการใช้ อาคม โคกระดูกนะครับลงไปด้านบน แล้วปล่อยหมูป่าลงไปนะครับด้านบนเลย ตรงนี้เลยนะครับก็จะเข้าไป แล้วเราสามารถที่จะแช่ไปที่ป้อมเทลาได้นะครับหมูป่าจะเข้าไปช่วยเราใช้พ่อมดลงไปด้านซ้าย แล้วก็ปล่อยลงไปด้านบน โอเคดูเหมือนว่าด้านล่างนะครับจะมีปลายหินโจมตีเข้าไปที่ที่เก็บน้ำมวลครับเราเหลือธนูหนึ่งตัวปล่อยลงไปด้านขวาเลยก็จะโจมตีเข้าไปแล้วก็ด้านบนนะครับมีเปก้าขึ้นที่ไปควีนเออคือแบบพอไม่มีฐานพ่อแคนนะครับเราก็ตีได้ง่ายเลยฐานเหลือเพียบเลยนะครับตาแรกแก้วสามารถที่จะเก็บสามดาวได้มาชมตาที่สองกันต่อนะครับโดยแก้วก็ตีบ้านเก้าเหมือนเดิมนะครับแก้วมีบ้านเก้า สอง ไอ ดี นะครับโดยเราจะใช้สูตรนี้เลยก็จะเป็นสูตรเก่าโบราณโบราณที่แก้วมองว่ายังใช้ได้ดีเลยนะครับมาดูกันว่าแก้วจะเก็บสามดาวได้หรือไม่ โดยสูตรนี้นะครับเราจะใช้ Queen Walk แล้วก็ใช้ทางฝั่งของ แม่มดด้วยนะครับโดยเราจะปล่อยแม่มดนะครับลงไปด้านซ้าย สามตัวนะครับแล้วก็ใช้นางฟ้าลงไปสองตัวด้านบนครับเราจะปล่อยควีน ลงไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ใช้นางฟ้าลงไปสามตัวเพื่อที่จะเป็นการตัดทางด้านซ้ายล่างกับขวาบน แม่มดเข้าไปนะครับก็จะลงไป เราสามารถที่จะใช้กระโดดครับลงไปตรงนี้ได้เลย และแก้วมองว่าเราปล่อยโกเลม แม่มดลงไป ปล่อยฐานแคนเป็นปลาหินครับปล่อยคิงลงไป ก็จะเข้าไปได้นะครับโดยฐานของเราเข้าไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะใช้ยาบ้าลงไปได้ครับน้ำยาเพิ่มเลือดนะครับแก้วแนะนำว่าให้เก็บใช้กับปลาหินเนาะเราใช้กระโดดลงไปเพิ่มครับแล้วปล่อยยาบ้าลงไปเลย โอเคแก้วมองว่าแก้วจะแช่ไปที่ป้อม เอ็กโบ เลยนะครับมันค่อนข้างหนักเลยและแก้วเอายาพิษมาทำไมเนี่ยบ้านนี้ไม่มีฐานพ่อแคนครับแก้วก็ใส่ไปกับทางฝั่งของโครงกระดูกเลยแล้วก็คิงจะไปด้านบนดูเหมือนว่าด้านซ้ายจะมีแม่มดลงมาเราใช้เพิ่มเลือดไปให้กับแม่มดละกันไม่ทันโอ้ยแม่มดตายเกลี้ยงเลยมาดูกันว่าเราจะได้สามดาวหรือไม่นะครับก็เหลือไม่เยอะแล้วนะ น่ากลัวนะครับกลัวว่าจะไม่ได้สามดาวนะครับกลัวไม่รอควีนอยู่ด้านบนนะครับก็จะเข้าไป นางฟ้านะครับถูกป้อม ป้อมผู้ยิงมานะครับแล้วก็คิงใช้มาลิทุดานะครับแล้วก็จะลงไปที่ป้อมผู้เลยนะครับแต่ช้าเกินไปแล้วนะครับเพราะว่านางฟ้านะครับซีแง่แก่ด้านซ้ายเนี่ยตายลงไปหมดเลยดูเหมือนว่าควีนจะลงมานะครับควีนคือความหวังของหมู่บ้านนะครับรวมถึงแม่มดปลาหินนะครับก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับเคลื่อนที่ไปค่อยๆเคลื่อนที่ไปนะครับแก้วมองว่าเราสามารถที่จะใช้ skill หายตัวได้นะครับแต่ว่า เราใช้ตอนนี้มันจะคุ้มเหรอ เราใช้ตอนนี้มันจะคุ้มเหรอก็เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบนะครับแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าควีนพยายามที่จะโจมตีเข้าไปนะครับแต่ว่า กำแพงก็หนักหนาเลยนะครับฉะนั้นควีนจะเข้าไปด้านบนนะครับแก้วจะใช้ skill หายตัวเลย แล้วก็จะไปด้านซ้ายกันนะครับแก้วสามารถที่จะรอควีนได้นะครับเดี๋ยวควีนโจมตีกำแพงอันนี้แล้วก็จะมาที่ป้อมพุแล้วก็ไปที่ป้อมพ่อมดเลยนะครับก็จะโจมตีได้ เราก็จะได้สามดาวนั่นเองเย่สองตาแล้วนะครับที่เราเก็บสามดาวได้เดี๋ยวเราไปชมตาที่สามกันต่อเลย มาชมไม้ที่สามกันต่อนะครับโดยไม้ที่สามนะครับก็จะเป็นบ้านเลเวลสิบของแก้วนะครับก็เป็นไอดีเล็กเนาะแก้วบอกก่อนเลยนะครับว่าคิงกับควีนไม่มาไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นยังไงก็จะโจมตีบ้านสิบเอ็ดเลยนะครับเราเข้าไปโจมตีกัน โอเคแก้วไม่มีผู้กล้าด้วยนะครับผู้กล้า ผู้กล้าไม่อยู่นะครับแต่บ้านสิบเอ็ดก็เป็นบ้านสิบเอ็ดที่ไม่โหดเท่าไหร่นะเดี๋ยวแก้วหาทางเข้าก่อนครับการเล่นนะครับโดยสุมังกรเนี่ยง่ายๆเลยนะครับคือให้ดูป้อมขึ้นกวาดอากาศครับมันเป่าไปด้านซ้าย แล้วก็เป่าไปด้านบนครับฉะนั้นแน่นอนครับว่าเราจะเข้าด้านขวากัน แก้วสามารถที่จะใช้แผ่นไหวลงไปได้นะครับแก้วปล่อยลงไปที่ป้อมอินฟูโนเลย แล้วก็แก้วจะใช้ทางฝั่งของ ศิลาลงไปก่อนครับปล่อยศิลาลงไปตรงกลางปล่อยมังกรครับลงไปเป็นหน้ากระดานเลยแล้วก็ใช้ยาบ้านครับลงไป สามขวดเลยนะครับตรงนี้เลย แล้วก็มีแช่หนึ่งขวดครับที่ใช้ได้แก้วคิดว่าแก้วจะแช่ไปที่ป้อมพูนะครับที่อยู่ด้านใน ก็แช่ไปตรงนี้เลย แล้วก็จะใช้ยาบ้านครับให้กับมังกรไฟฟ้า มังกรไฟฟ้าจะได้โจมตีได้แรงขึ้นนั่นเองปล่อยยาบ้าไปที่มังกรด้านบน โอเคก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีด้านบนได้ตอนนี้เราพยายามที่จะเจาะแกนกลางให้ได้นะครับอาวุธหลักจะได้พังลงไปแต่อาวุธที่น่ากลัวตอนนี้นะครับก็จะเป็นป้อมพูด้านซ้ายนะครับมันยังไม่พังลงไปเหลือด้านบนอีกหนึ่งป้อมด้วยนะครับมังกรไฟฟ้าก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกันนะจ๊ะมาดูกันว่าแก้วจะเป็นยังไงนะครับโดยมังกรเข้าไปแล้วก็จะขึ้นไปนะครับมังกรไฟฟ้าสู้ๆมังกรไฟฟ้าจะไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็มีโครงกระดูกอากาศมานะครับเหลือมังกรไม่กี่ตัว อย่าบอกนะว่านี่คือตาแรกที่แก้วจะแป๊กนะครับโอเคมังกรเข้าไปที่ป้อมพูแล้วนะครับแล้วก็โจมตีได้ ด้านซ้ายนะครับเราเหลือมังกรอยู่สามตัวนะครับด้านขวาหนึ่งตัวไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราจะเก็บสามดาวได้หรือไม่ก็รุ่นเหมือนกันนะครับพอดีว่าแก้วไม่อยากที่จะใช้เพชรซื้ออ่ะเวลาของ King Queen ครับก็จะปล่อยเลยตามเลยนะครับเข้าไปและมังกรก็จะเข้าไปป้อมภูไม่ไหวนี่คือตาแรกที่เราแป้งครับโอ้ย เสียดายเลยนะครับที่เราไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับเหลืออีกนิดเดียวเองเหลือป้อมพูนะครับที่มันดักหนาสาหัสนะครับแล้วก็เจอลูกโป่งสีดำด้วยนั่นเอง มาชมไม้ที่สี่นะครับกับบ้านสิบของแก้วนะครับ ไอ ดี นี้เป็นบ้านสิบตันนะครับเดี๋ยวเราจะมาโจมตีบ้านตรงข้ามนะครับเป็นบ้านสิบสองสุริชัยนะครับแก้วใช้มังกรอีกแล้วนะครับมังกรพาเพลินนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน ก็จะโจมตีเลย โดยแก้วได้ขอทหารแคนอะไรจัดเต็มเลยนะครับโดยการเข้านะครับแก้วมองว่าแก้วจะเข้าทางด้าน ขวาบนนะครับแก้วใช้ เอาคิงกับแม่มดไปนะครับด้านซ้ายแก้วใช้ลงทหาร ลงไปด้านซ้ายได้นะครับแล้วก็จะเข้าไปกันนะครับโดยแก้วมีระเบิดนะสามารถที่จะปล่อยลงไปได้แล้วก็ใช้มังกรครับลงไปตรงกลางโอเคไม่รอช้านะครับแก้วปล่อยระเบิดลงไปนะครับตรงนี้เลยและแก้วปล่อยคิงแม่มดลงไป ด้านซ้ายนะครับแก้วใช้ระเบิด และแก้วก็ปล่อย ลงฐานลงไปนะครับตรงนี้เลย แก้วใช้พมดลงไปหนึ่งตัวนะ แล้วก็แก้วจะใช้ บอลลูนเช็คกับดักก่อนเลยนะครับปล่อยมังกรลงไป โอเค ก็จะเป็น step นี้เลยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านซ้ายด้านบนครับแก้วใช้ฐานครับทำการตัดทางและบีบให้มังกรครับเข้าไปตรงกลาง เราใช้ยาบ้าลงไปครับแช่ไปที่ป้อมอ่าอินซีเลยนะครับแล้วก็ใช้ยาบ้าไปด้านบนด้านล่างเลยนะครับแล้วก็จะแช่ไปที่ป้อมโอเคยังไม่ต้องแช่นะครับเพราะว่าเราโจมตีไหวอยู่เนาะ เราสามารถที่จะแช่ไปที่บ้านได้เลยนะครับเพราะบ้านจะป้องกันตนเองแล้วก็มังกรจะลงมานะครับเราสามารถที่จะแช่ไปที่ป้อม เอ็กโบกับป้อมอินฟโนได้เลยเราใช้ยาบ้าไปที่ควีนครับแล้วก็แช่ไปที่ อินฟโนเหมือนเดิมเลย เราใช้มาลิกทูดานะครับลงไปไม้นี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาครับเราน่าจะเก็บทางฝั่งของสามดาวได้นะครับเพราะว่าอาวุธนะครับยังไม่โหดเท่าไหร่แค่นี้เป็นแคนที่รีบขึ้นบ้านนะครับแก้วก็เลยสามารถที่จะเอาบ้านสิบนะครับมาตีบ้านสิบสองได้สามดาวได้ครับก็ก็ไม่ยากเลยเนาะ โอเคเราสามารถที่จะใช้ skill หายตัวได้นะครับแล้วก็จัดไป ก็จะเข้าไปด้านบนครับแล้วก็เจอเก็บสามดาวได้ มาชมไม้ที่ห้ากันต่อนะครับโดยแก้วเอาบ้านสิบเอ็ด ไอ ดี เล็กครับมาโจมตีบ้านสิบเอ็ดเหมือนกันสุดที่ชายนะครับแก้วใช้เป็นโกเลมแม่มดแล้วก็สายฟ้าแผ่นดินไหวนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าแก้ววางแผนที่จะเล่นยังไง ก็จะเป็น ไอ ดี ที่ค่อนข้างที่จะ รีบขึ้นบ้านนั่นเองโดยแก้วจะทำการใช้สายฟ้านะครับลงไปที่ ป้อมอินซีนะครับแก้วไม่แน่ใจนะครับว่า ว่าต้องใช้สายฟ้าหกขวดหรือว่าใช้สายฟ้า เจ็ดขวดนะครับเพราะปกติมันใช้เจ็ดขวดเนาะแต่นี่มันเป็นเลเวลหนึ่งครับแก้วไม่แน่ใจแล้วก็แก้วจะเข้านะครับก็อาจจะเข้าด้านล่างขึ้นไปเลยโอเคเราใช้แผ่นดินไหวลงไปนะครับตรงนี้เลยปล่อยสายฟ้าลงไปหกขวดพังไหมพังครับท่านั้นก็เหลือหนึ่งขวดครับแก้วปล่อยไปด้านซ้ายนะครับอันนี้คือแก้วคำนวณมาผิดนะฮะแล้วก็ใช้โกเลมลงไป ปล่อยแม่มดลงไปนะครับปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปคิงควีน ปูเดนครับปล่อยยักษ์ลงไปธนูลงไปโอเคเราจะยัดทุกอย่างเข้าไปกัน คิงไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็กลับไปด้านในเราสามารถที่จะใช้ยาบ้าลงไปได้นะครับแก้วใช้ยาบ้าลงไปเลยแล้วก็อย่าแช่เนี่ยแก้วจะเก็บไว้แช่ป้อมอินโนนั่นเอง โอเคเข้าไปนะครับก็ไม่น่ากลัวอะไรแล้วเนาะเราใช้ skill คัมภีร์มตะได้ไหมมันไม่คุ้มที่จะใช้เลยนะ เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ได้มีอาวุธหนักๆยิงมาเลยนะครับโอเค queen เข้าไปนะครับก็จะโจมตีเราแช่ไปหนึ่งทีดีไหม เราใช้ golem นะครับเป็นตัวแทง ฉะนั้นนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องแช่เนาะ queen ขึ้นไปนะครับแล้วก็ด้านซ้าย golem นะครับก็จะอยู่ด้านขวานะครับด้านซ้ายเป็นเยติเนาะเราแช่ไปหนึ่งทีนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เยตินะครับตายลงไป แล้วก็ใช้ skill คัมภีร์ตาปูเดนครับเพราะปูเดนเข้ามาที่ยติแล้วนะครับก็จะได้เป็นอมตะชั่วคราวดูเหมือนว่าแม่มดของแก้วนะครับจะเหลือน้อยมากๆเลยนะครับไม่ค่อยโอเคเลยแก้วคิดว่าแก้วจะแช่ไปหนึ่งทีครับโอ้ย ไม่ทันนะครับปูเดนตายลงไป มันเจ็บแปลบๆนะครับก็จะเข้าไป แล้วก็เหลือเป็น queen นะครับอยู่ด้านขวาแม่มดจะไหวไหมเนี่ย queen แก้วต้องเก็บ skill หายตัวไว้นะครับเพื่อที่จะใช้กับป้อม Inferno นั่นเองแต่คิดว่าต้องใช้แล้วนะครับเพราะว่าเราจะไม่ทันเวลานะครับและดูเหมือนว่าตอนนี้แก้วจะไม่สามารถที่จะเก็บทางฝั่งของสามดาวได้นะครับเป็นไม้ที่สองที่แก้วได้เพียงแค่สองดาวนะครับก็เสียดายเลยนะครับเสียดายเลย โอเค ก็เรียบร้อยนะครับเหลือเป็นโกเลมด้านบน ก็จะโจมตีเข้าไปนะครับพังไหมเนี่ยโว้วมันแตกออกมานะครับก็เลยพังลงไป แล้วก็จะไปด้านซ้ายกันนะครับโดยด้านล่างครับก็ ไม่ work ครับไม่ work ครับสุดนี้ อาจจะลงได้ไม่ดีพอ โอเคสรุปว่าเราจบไปที่สองดาว หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาชมหมายถึงกันต่อนะครับแก้วจะเอาบ้านลำดับที่หนึ่งของแก้วนะครับมาโจมตีบ้านลำดับที่สามเลยนะครับโดยสูตรที่ใช้แก้วใช้เป็นมังกรไฟฟ้านะครับก็จะเป็นมังกรไฟฟ้าพาเพลินนะครับเดี๋ยวเราจะมาโจมตีกัน โดยแก้วจะเข้านะครับก็ดูป้อมที่กวาดอากาศนะครับมันเป่าไปด้านซ้ายกับด้านบนครับฉะนั้นแก้วจะเข้าทางด้าน ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็แก้วเปลี่ยนเครื่องจักรไม่ได้เนาะโอเคเราใช้คิงไปด้านขวานะครับควีนไปด้านขวาครับปล่อย ศิลาลงไปนะครับปล่อยบอลลูนลงไปนะครับแล้วก็ใช้มังกรไฟฟ้าลงไปนะครับใช้ปูเดนลงไปแล้วก็ใช้ skill อ่ะแก้วรอแป๊บนึงก่อนนะครับเข้าไป คือปูเดนครับมันไม่เข้าไปที่ ศิลาครับแก้วจะใช้ทางฝั่งของ คัมภีร์มตะนั่นเอง โอเคเราเข้าไปนะครับแล้วก็จะเข้าไป เราใช้ยาบ้าลงไปตรงกลางครับแช่ไปหนึ่งทีที่บ้านเลย แล้วก็จะแช่ไปที่ป้อมอินฟูโนเลยนะครับแก้วแช่ได้ไม่ดีนะ ไม่คุ้มเลยนะครับตะกี้โอเคเราใช้ยาบ้าแช่ไปหนึ่งที แก้วเสียมังกรไฟฟ้าไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าแก้วปล่อยให้ป้อมอินฟูโนครับโจมตีนั่นเองเราแช่ไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็จะเข้าไป โอเคดูเหมือนว่าควีนจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีเราใช้ skill หายตัวเลยนะครับเพื่อที่จะตัดไปมังกรไฟฟ้าตายเกลี้ยงเลยนะครับไม่ work เลยอุตส่าห์เอาบ้านสิบเอ็ดตันนะครับมาโจมตีก็ไม่ไหวเหมือนกันได้ไปเพียงแค่สองดาว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้แก้วพลาดตรงที่แก้วลงน้ำยาแช่ช้าเกินไปและลงได้ไม่ครอบคลุมนะครับคุณผู้ชมต้องดูแก้วเป็นตัวอย่างครับว่าไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนั่นเอง มาชมไม้ที่เจ็ดกันต่อนะครับโดยสูตรที่ใช้นะครับเราใช้อ่ะสูตรที่หลายท่านอาจจะรอคอยนะครับก็จะเป็นซูเปอร์พลธนูล่องหน แล้วก็ลาวาลูนครับนี่เล่นสุดเก่งครับเล่นสุดเก่งเก่งของใครเนี่ยไม่ใช่เก่งของแก้วนะเล่นสุดโหดเออใช่นะครับโดยแก้วจะเข้าไปนะครับก็จะใช้เรือเหาะรบครับเข้าไปตรงนี้เลย ประมาณป้อมอินทรีนะครับตรงนี้มีช่องว่างเราสามารถที่จะเข้าไปได้เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะครับแล้วก็แก้วมองว่าแก้วจะทำการใช้ ทางฝั่งของ เอ่อฐานเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันครับเราไม่เน้นที่จะบอกครับเราเน้นที่จะดูแก้วปรับปูเด่นครับเป็นพักอากาศก่อนเลยและแก้วใช้บอลลูนลงไปก่อนครับหนึ่งตัว โอเคหนึ่งสองสามสี่ใช้เรือเหาะรบเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้อาคมล่องหนครับลงไป ตรงนี้เลยนะครับปล่อยยาบ้าลงไป ปล่อยล่องหนลงไปนะครับเอาแก้วไม่ได้เอายาคูณมานะ ตายละ โอเคไหวไหมเนี่ย โอเคเราใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแล้วก็จะ ล่องหนลงไปเพิ่ม โอเค แล้วก็จะได้ตรงนี้นะครับอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่เนาะ เราจะทำการใช้คิงกับควีนเข้าไปนะครับโดยเราปล่อยคิงไปด้านซ้ายนะครับปล่อยควีนไปด้านซ้ายเลย เพื่อที่จะเข้าไปนะครับโดยป้อมเครื่องกวาดอากาศครับปล่อยไปด้านซ้ายเราอาจจะไม่เข้าจากด้านซ้ายเข้าไปเนาะ ก็ดูก่อนครับว่าคิงกับควีนจะไปยังไงเรามีระเบิดนะครับสามารถที่จะใช้ได้นะครับแต่เวลาก็ต้องดูให้ดีนะครับเราอาจจะไม่ทันเวลาได้ แก้วใช้ระเบิดลงไปนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพง แล้วก็เปิดกำแพงชั้นในไม่ได้นะครับเหลือเป็นควีน เอายังไงดี เอายังไงดีจ๊ะ มาริทุดาก่อนนะแล้วใช้ระเบิดเข้าไป โอเคเราจะเข้าด้านซ้ายนะครับแก้วใช้ ลาวาลงไปก่อนครับแล้วก็ใช้บอลลูนลงไปนะครับแก้วปล่อยมังกรน้อย มินเนี่ยนลงไปนะครับปล่อย บอลลูนลงไปนะครับใช้ปูเดนลงไป โอเค ก็จะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้ลาวาไปด้านขวาได้นะครับตรงนี้เลย แล้วก็ใช้มินเนี่ยนลงไปนะครับให้หมดเลย เราใช้ skill หายตัวนะครับแล้วก็จะใช้วิ่งไวลงไป แช่ไปที่ queen โอเคเราแช่ไปแล้วนะครับเราใช้วิ่งไว วิ่งไวนะครับแล้วก็จะแช่ไปที่ queen โอเคแช่ไปได้นะครับเรารอนิดนึงรอให้ปู่เดนมาก่อนครับเราจะทำการใช้ skill คัมภีร์จากปู่เดนเลย โอเคน่าจะไม่มีปัญหานะครับเราสามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับเพราะว่าทางฝั่งของลาวาปั๊มนะครับจะเข้ามาโจมตี queen แล้วก็โจมตีได้นะครับเด้รอเลยรอเลยนะครับซุปเปอร์พลธนูล่องหนแล้วก็ลาวาลูนครับเดี๋ยวเราไปชมตาสุดท้ายกันต่อเลย มาชมไม้สุดท้ายกันต่อนะครับโดยแก้วจะโจมตีบ้านสิบสามนะครับจะไปโจมตีบ้านสิบสองสุริชัยนะครับแก้วใช้เป็นซูเปอร์มังกรครับก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับเพราะแก้วแก้วเก่งนะนี่มั่นใจมั่นใจป่าหลอนครับบ้านเขาไม่โหดเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะครับโดยการเข้านะครับจะเข้ายังไง ก็ดูก่อนนะครับว่าจะเข้ายังไงดีแก้วคิดว่าแก้วจะใช้ King Queen ครับลงไปด้านบนเพราะป้อมเครื่องกวาดอากาศมันปรับไปด้านบนครับและแก้วจะใช้ทางฝั่งของซุปเปอร์มังกรลงไปนะครับรวมถึงจะใช้เรือเหาะรบเข้าไปที่บ้านนั่นเองก็มาดูกันนะครับว่าแก้วจะโชว์สเต็ปเทพได้หรือไม่เราปล่อย King Queen ลงไปนะครับแล้วก็ใช้ ทางฝั่งของซุปเปอร์มังกรลงไปนะครับปล่อยบอลลูน ปล่อยปูเดนลงไปนะครับใช้เรือเหาะรบเข้าไปแล้วก็ใช้ skill คัมภีร์ตาปูเดนเลยนะครับปล่อยยาบ้าลงไปสามขวดครับแล้วก็ใช้ ยาแช่ไปที่ Queen โอเคเราปล่อยยาบ้าลงไปที่บ้านเลยนะครับเพื่อที่จะโจมตีบ้านครับแล้วก็แช่ไปที่ Inferno เลย แช่ไปที่ Queen เลยนะครับโอเคเราจะเข้าไปนะครับแช่ไปที่ป้อมเครื่องกวาดอากาศเลย แล้วก็ซุปเปอร์มังกรจะลงมานะครับโดยจะลงมานะครับทำไมมันเหลือน้อยจัง เราแช่ไปหนึ่งทีนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ป้อม Inferno ครับโจมตีได้ได้แรงเลยนะครับโอเคซุปเปอร์มังกรจะลงไปนะครับแล้วก็จะลงไปมีบางส่วนที่ตายไปแล้วนะครับแล้วก็อย่าบอกนะว่า แก้วแปลกเนี่ยอายเลยนะครับตอนต้นเนี่ยโม้อย่างหนักเลยนะครับว่าแก้วเก่ง โอเค Queen เสีย skill ไปนะครับซุปเปอร์มังกรถูกป้อม Inferno เส้นเดียวยิงมานะครับทำให้ซีไงแกหรือเปล่านะครับไม่นะครับแต่ว่าป้อม X-Bow มันหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะครับด้านล่างเหลือซุปเปอร์มังกรหนึ่งตัวนะครับ Queen เหลือตัวเดียวนะครับอ้อ แก้ว แก้วบ้านสิบสามมาตีบ้านสิบสองไม่ได้สามดาว โอ้โห ก็ไก่ล้านตัวเลยนะ เอ่อ จบแล้วจบแล้วโอเค ก็ ก็เรียบร้อยนะครับแก้วไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวบ้านสิบสองได้นะครับเป็นบอริกที่ปิดท้ายได้ไม่สวยเลยนะครับตอนต้นเนี่ยเราทำมาค่อนข้างดีนะครับเราได้สามดาวค่อนข้างบ่อยแต่ว่าไม้สุดท้ายนะครับควรจะหล่อๆเนาะเรากลับได้เพียงแค่สองดาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหานะครับการเล่นบอลลีกก็เป็นความสนุกของแก้วนะครับที่ได้ทำ แก้วมีสิบห้า ไอ ดี นะครับก็แก้วตีไปสิบสี่ไม้ แล้วก็ได้ไปยี่สิบเก้าดาวนะครับก็น่าจะประมาณนี้เลย โอเค แล้วก็เขายังไม่มาตีเนาะเขาตีไปสองไม้นะครับได้ไปสี่ดาว เดี๋ยวแก้วให้ดูนะครับว่าตอนนี้แก้วอยู่เฮ้ย แก้วอยู่อันดับหนึ่งได้ไงเนี่ยขนาดแคนแก้วมันมาลองกองแกงนะมัน ก็ไก่มากเลยนะครับแต่แคนแก้วอยู่อันดับที่หนึ่งนะอันดับที่สองครับเขาตีไปสิบสี่ไม้แล้วนะครับเท่ากับว่าแก้วน่าจะนำนะครับในวันแรกชมคุณชมโหวตหน่อยนะครับว่าวันที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแก้วจะตีต่อดีไหมหรือแก้วควรจะพอแค่นี้นะครับตีต่อเนี่ยมันต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ต้องวางแผนต้องใส่ฐานแคนด้วยนะครับแต่แก้วก็อยากจะทำนะครับอยากจะดันแคนนี้นะครับให้อยู่ลีกสูงขึ้น โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ดูมาถึงตอนนี้ แล้วแข่งคุณผู้ชมครับเป็นอย่างไรบ้างครับวอริกวันแรกคุณผู้ชมได้ตีวอริกมานะครับตีได้กี่ดาวนะครับแล้วก็วันแรกจะชนะหรือเปล่านะครับสามารถที่จะมาเล่าให้แก้วฟังได้นะครับแก้วก็จะมาพูดคุยด้วยนะครับเดี๋ยวแก้วจะทำคอนเทนต์วอริอินครับน่าจะเป็นบ้านสิบห้าเนาะที่แก้วจะทำให้ชมกันนะครับว่าแก้วตีได้เท่าไหร่เนาะก็ฝากคุณผู้ชมครับรับชมกันด้วยโอเควันนี้ครับแก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม
Are the best of the best. We will not back down our rest. So we drink from the cup of the winner. Hey, Clash tonight.